สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เก้า และ ศูนย์ ตัวที่ผมชอบนะในงวดวันจันทร์ที่ แปด กันยายนนี้ แปด กันยายนนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงครับในส่วนตัวผมชอบเลข เก้า และเลข ศูนย์ แต่ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ ศูนย์ ศูนย์ กับ เก้า เก้า นี่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านั้นแหละ นะฮะถ้ามีเบิ้ลเนี่ยศูนย์กับ เก้า แต่ถ้ามีศูนย์ศูนย์อะไร แม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่นะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับศูนย์อะไรแต่ถ้าผมนะผมขอเลือกแค่ สามคู่ด้วยกัน สามคู่เลขศูนย์ก็พอนะไปถ้าใครชอบศูนย์เนี่ยเฮ้ยศูนย์มาแน่ตรงกับใจเราเลยไปศูนย์เลยครับศูนย์อะไรครับตัวที่ผมชอบเลย ศูนย์หก ศูนย์เก้า และ ศูนย์ศูนย์ อ่า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า นั่นเองนะครับสามคู่นี้แม่แม่ป้าป้าชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตามไปเลยครับนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยศูนย์ไม่มาก็ไม่เป็นไรฮะปล่อยผ่านอ่าเลื่อนผ่านไปได้เลยไม่ต้องตามนะแต่ถ้าเออเผื่อมันมาก็ตามได้ครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก และ ศูนย์เก้า นะครับแต่ในส่วนของเลขเก้า เก้าจะมาหรือเปล่า แม่แม่ป้าป้าทั้งหลายครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ เก้าคิดว่างวดนี้จะมาไหมวันจันทร์เฮ้ยมันน่าจะมาแปดหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวันก่อนวันที่เจ็ดเป็นวันพระเลยวันพระมาแล้วเฮ้ยแปดมันจะมาเก้าหรือเปล่าประมาณนี้ได้ไหม <laughs> เออประมาณนี้ได้ไหมเฮ้ยเก้านะผมชอบเลขเก้า เก้าอะไรนะในส่วนตัวของผมนะครับ เก้าขอเลือกคัดออกมาแค่สามคู่ด้วยกันสามคู่ดังต่อไปนี้นะครับก็คือ เก้าศูนย์ เก้าหก และ เก้าเก้า นั่นเองครับชอบเหมือนผมหรือเปล่าครับใครชอบเหมือนผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับแต่ถ้าไม่เหมือนกันแต่เราชอบว่าเฮ้ยเก้ามันมาแม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่นะที่ชื่นชอบเฮ้ยเก้างวดนี้มาแน่นอน เก้าอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ บอกด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทางท่านอื่นๆเผื่อใจตรงกันกับแม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่ก็เป็นไปได้ใช่ไหม <laughs> ชอบไม่เหมือนกันนี่ใช่ไหมศูนย์ศูนย์ใครชอบศูนย์มาก็คอมเมนต์คอมเมนต์บอกได้นะอ่ามาเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นๆเพราะบางทีอาจจะ ชอบไม่เหมือนผมย้ำนะไม่รู้เหมือนกันว่าหวยจะออกตัวไหนแต่นำมาแบ่งปันขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดิววาไรตี้แล้วก็เพจคนบังหวยสนมดิวแล้วก็ YouTube นะครับ บารมีสุริยันสนมดิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับรวยๆนะเย็นนี้เตรียมรับทรัพย์สวัสดีครับ